สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราทำคลิปลงฟอนต์วิธีการลงฟอนต์ใน Windows นะคะ วันนี้เราจะมาทำวิธีการลงฟอนต์ใน Mac บ้างว่าทำยังไง มีวิธีการทำที่ยากหรือง่ายแตกต่างกันยังไงนะคะ เรามาดูกัน ก่อนอื่นเราจะไปโหลดฟอนต์ก่อนนะคะ ไปที่เบราว์เซอร์ที่เราใช้เลย ไปตัวไหนก็ได้ Safari หรือว่า Google Chrome อย่างนี้ก็ได้นะคะ คลิกไป แล้วก็ไปที่ Google พิมพ์ ฟอนต์ ฟอนต์เฉยๆก็ได้ ก็จะขึ้นหน้านี้มา เราก็ไปดูฟอนต์ที่ font.com นะคะ เว็บนี้นะคะก็จะมีฟอนต์สวยงาม แจกฟรีเยอะแยะมากมายเลย สำหรับฟอนต์ที่ทางเพจเราใช้ในการทำแบบฝึกหัดนะคะ ชื่อฟอนต์ว่าฟอนต์กอบัว เพื่อนๆก็ลองเลื่อนหานะคะคำว่ากอบัว นี่เจอแล้วกอบัวที่มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะคะ คลิกลงไปเลย อันนี้เป็นตัวอย่างฟอนต์นะคะ ตัวอย่างฟอนต์กอบัวก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่าง ซึ่งฟอนต์นี้นะคะเขาบอกว่าใช้เชิงพาณิชย์ได้ แสดงว่าสามารถนำไปทำใบปลิวหรือทำอะไรก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับเชิงพาณิชย์ก็สามารถใช้ได้ ทีนี้เราก็มาที่หน้าดาวน์โหลด คลิกดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราบันทึกไว้ อยู่ตรงไหนสำหรับของเราก็อยู่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ไฟล์ที่ได้มาเป็นไฟล์ zip นะคะ เราต้องแตกไฟล์ก่อน วิธีการแตกไฟล์ของ Mac ก็แตกต่างจากของ Windows ก็คือของ Mac เนี่ยเราสามารถดับเบิลคลิกได้เลย และไฟล์ที่อยู่ข้างในก็จะเด้งออกมาข้างนอกหมดเลย ซึ่งในไฟล์ zip นี้มีแค่ไฟล์เดียวก็คือไฟล์ฟอนต์นะคะ ลงท้ายด้วย ttf นะคะ อันนี้คือนามสกุลของฟอนต์ วิธีการลงง่ายนิดเดียวนะคะ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปตัวฟอนต์เลยนะคะ ปึ๊บก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มา หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่าง ที่โชว์ตัวอย่างฟอนต์นะคะ แล้วก็ให้เรามาคลิกตรงติดตั้งแบบอักษร เสร็จแล้วนะคะ ในเครื่องนี้มีฟอนต์กอบัวแล้วก็เลยเด้งหน้าต่างนี้มาเพื่อที่จะบอกว่าในนี้มีฟอนต์กอบัวแล้วนะคะ แต่ถ้าของเพื่อนๆยังไม่มีฟอนต์กอบัวก็จะไม่ขึ้นหน้านี้มานะคะ ไม่เป็นไรกดออกไป นี่เราก็ได้แล้วนะคะ จะได้ฟอนต์กอบัวในเครื่องนี้แล้ว เราก็ไปตรวจสอบดูซิว่าฟอนต์กอบัวเนี่ยมาอยู่ในเครื่องเราจริงไหมนะคะ ก็ ไปที่โปรแกรมที่เราใช้เป็นประจำเนาะ ลองไปโปรแกรมไหนก็ได้ Microsoft Word Excel PowerPoint แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้เราจะมาที่ Word ก็พิมพ์ลงไปเลย คลุมดำเปลี่ยนฟอนต์ธรรมดาเลยนะคะ ไปเลื่อนหาดูซิฟอนต์กอบัวมาหรือยัง นี่เจอแล้วฟอนต์กอบัว เสร็จแล้วนะคะ นี่คือฟอนต์กอวัว เราก็สามารถลงฟอนต์ในเครื่อง Mac ได้แล้วเรียบร้อยง่ายมากเลย และนี่ก็คือวิธีการลงฟอนต์ใน Mac นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูชูในการทำคลิปต่อไป ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องสื่อคณิต by KruChu ด้วยนะคะ